สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการ overdub ใน Zoom เอช แปด นะครับ ตัวนี้ว่าทำยังไงนะครับ รวมไปถึง Mix Down นะครับ ออกมาให้มันเป็นเพลงให้เราเอาไปฟังนะครับ ฟังเพลงตัวเองหรือว่าอยากจะอัด track อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาไปฟังนะครับ ก็ประมาณว่าผมจะพูดในสไตล์ว่าเราทำเพลงจบในในตัวซูมตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สมมติว่าเรามีกีตาร์อยู่ตัวเดียว หรือว่ามีเครื่องดนตรีอยู่ชิ้นเดียว อยากจะให้มีคนมาโซโล่หรือว่ามีคนมา improvise อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันมีหลายๆ track นะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้มันก็สามารถอัดแล้วก็เล่นไปเลย ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีคนมาโซโล่เราก็จะเป็นตัวคนเดียวนะครับ ก็จะมีแค่ร้องกับกีตาร์ใช่ไหมถ้าเรา overdub เข้าไปก็สมมติเรามีกีตาร์นะครับ ตัวเดียวแล้วก็ร้องเราก็สามารถอัด track อีก track หนึ่งให้มันเป็น track ที่เราจะโซโล่นะครับ ก็อ่ะผมก็จะไม่พูดยาวนะครับ เอาแบบฉบับรวบรัดแล้วกันนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้ามา มาโหมด Music นะฮะ อ่ะ กดเข้ามา อันนี้เป็น track ที่ผมสร้างไว้แล้ว อ่ะ เราเริ่ม track ใหม่นะ เริ่มเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะ เริ่มใหม่ก็ new project นะครับ จะเขียนชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซาวจะเลือกอะไร แต่ผมในที่นี้ผมก็ อ่ะ ไปตาม default โรงงานนะครับ ไปเลยนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ track แบบโล่งๆ เปล่าๆ นะครับ อันนี้คือ track ที่โล่งๆ ไม่ได้มีการเสริมปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้ผมต่อ track track ไมค์นะครับ ไมค์อันนี้เป็นไมค์ไมโครโฟนนะครับ ผมต่อไว้เป็น track A นะฮะ แล้วก็ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาดู track A นะครับนะนี่ track A นะครับเราก็ต้องเปิดมันด้วยนะครับ เปิด เปิด track A ปั๊บ อ่า ไฟจะไม่มีกระพริบนะครับ ไฟ ไฟมันไม่กระพริบนะ จริงๆ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ากล้อง การรับแสงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีกระพริบนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นไมค์เดี๋ยวผมจะลองพูดพูดใส่ไมค์ดูฮะ พูดเป็นเสียงจากไมค์ต่อเข้าลำโพงนะครับ รู้รู้รู้นะฮะ เห็นไหม มันจะมี มันจะมีเกจขึ้นมานะครับ ผมก็ ต่อ เข้าเป็น ในลำโพงนะ อ่ะ ทีนี้ ก็เป็นเอาสัก track ไหม เป็น track ที่ เป็นเมโลดี้ง่ายๆแล้วกันนะครับ เป็น กีตาร์ตัวเดียวก่อนนะครับ ก็จริงๆก็มีตัวเดียวนะฮะ กีตาร์ตัวเดียวในที่นี้ผมผมจะเอาเป็น track หนึ่งนะ จะได้จะได้ไม่งงนะครับ เป็น track ที่หนึ่ง อ่ะ นี่คือ track ที่หนึ่งนะครับ แต่ track ที่หนึ่งนี่จะเป็นมันจะเป็นสายรูเสียบแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะครับ แต่ตรงสอง track เนี่ย มันจะเป็น หกจุดห้า นะฮะ track นี้กับ track นี้นะฮะ ตรงกันข้ามจะเป็น หกจุดห้า แล้วก็เสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เสียบเข้าไปนะครับ อ่ะ พอเสียบเสร็จปุ๊บ ก็เป็น track กีตาร์นะ ตอนนี้ผมต่อกีตาร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ เปิดครับ เปิด track track ที่หนึ่งนะครับ อ่ะ อ่ะ สัญญาณ สัญญาณเข้ามานะ track ที่หนึ่งเห็นไหม อ่ะ นะฮะ ได้ยินเสียงกีตาร์ไหมฮะ นะครับ นี่นะฮะ ก็ไปแบบเร็วๆนะฮะ ไปแบบเร็วๆเลยนะ ไม่มีอะไร ยุ่งยากนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พร้อมเมื่อไหร่นะ สมมติเราจะอยากจะทำ ทำเพลงแบบเป็นไกด์นะ guideline อยากทำเพลง สั้นๆก่อนนะ ผมจะยกตัวอย่างเป็นแนวเพลงสั้นๆ เมโลดี้ง่ายๆนะ สักคอร์ดหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ track ที่หนึ่งเนี่ย ผมจะเอาเป็น เป็นกีตาร์คอร์ดนะ ลองดูนะครับ ก่อนอื่นให้มากดตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ กดปั๊บ กดแล้วก็มันไม่ได้หมายความว่าอัดเลยนะ เห็นไหม ไฟมันจะยังไม่วิ่งนะฮะ ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ พอพร้อมเสร็จปุ๊บ กดตัวนี้นะฮะ พร้อมอะไรปุ๊บ กดนะ อ่ะ สมมติผมพร้อมแล้ว อ่ะ ไปเลยสักเมโลดี้นะฮะ เสียง เสียงที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือจะเข้าไปแล้วนะ ถ้าสมมติกด ผมกดตัวนี้นะฮะ อ่ะ ลองดูนะฮะ ผมจะฮัมไป อ่ะเสร็จปุ๊บกดตัวนี้เลยนะครับ เสร็จปั๊บ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหม โลโลเห็นไหม มันก็จะขึ้นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์หมายความว่าเราเราพร้อมที่จะอัดแทร็กต่อไปนะครับ อ่ะ ก็ ต่อมา นี่ก็คือไฮไลท์นะครับว่าเราจะ overdub มันยังไงนะครับ หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจใน Zoom เอช แปด หรือว่า เอช หก นะ เราก็ ถอดมานะครับ ถอดจาก Channel หนึ่ง นะครับ มาเป็น Channel สอง นะครับ หรือว่าไป Channel ไหนก็ได้นะ แต่ตอนนี้ของผมมันอยู่ในบอร์ด ผมไม่อยากถอดออกจากบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไว้นะครับ ปิดให้มันเป็นสีเขียวไว้ปุ๊บ อ่ะแล้วก็เสียบเข้าไป Channel สอง แต่ผมยังไม่เปิดนะ อ่ะเราลองมาฟังสิ่งที่เราเล่นไปเมื่อกี้ดูนะครับ สีเขียวก็คือว่ามันเราอัดไปแล้วนะฮะ อัดไปแล้วทั้งเสียงไมค์ที่ผมพูดนะ เมื่อเมื่อกี้ผมพูดไปก็คือ มันจะมีมีคำคำคำพูดไปนั่นแหละ สิ่งที่ผม <laughs> ฮัมไปด้วยนะ ไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดสดๆนะอ่ะลองฟังดูนะ ผมจะฮัมไปนะเห็นไหม อันนี้คือเมื่อเมื่อกี้ที่ผม ฮัมไปนะฮะ อ่ะเห็นไหมฮะ ก็เป็นสิ่งที่ผมอัดไปเมื่อสักครู่นะแล้วก็เสร็จปุ๊บกดตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมเสร็จก็จะพูดตามผม อ่ะโอเค แล้วก็ปิดไว้ฮะสมมุติเราไม่อยากฟังเราก็ปิดมันไว้ไม่อยากฟังเอามามาต่อนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็กดตัวนี้นะครับ อ่ะเห็นไหมสัญญาณซาวแต่ว่านี้ผม หมุนขึ้นไปเยอะนิดนึง นะ อ่ะ เอาเป็นอันนี้ผมจะเอาเป็น track solo แล้วกันฮะ อันนี้มัน เสร็จไปแล้วนะฮะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะอัด แต่ว่าต้องกดตัวนี้ด้วยนะให้มันเป็นสีเขียวนะเพราะว่าเราจะฟัง จะฟังว่าสิ่งที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่มันเป็นยังไงนะ ถ้าเราอยากจะโซโล่แบบ ตามนะครับอ่ะ ก็เหมือนเดิมครับกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่ะไป ผมจะอิมพอไว้มั่วๆนะ ไป เหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้ปรับทำไมไม่มีเสียงฮัม ทำ ทำไมไม่มีเสียงฮัมใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่เสียงฮัมที่ผมฮัมเพราะว่าผมไม่ได้เปิดตัวนี้นะ นะ โล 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 เพราะว่าผมไม่ได้เปิดตัวนี้มันเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าอยากฟังพร้อมกันเมื่อสักครู่นะ อ่ะ ก็กดให้มันเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ อ่ะมันจะได้ฟังไปพร้อมกันเลยนะฮะอ่ะลองดูนะครับ ผมกด ไปนะครับ ลองกดไป ฟังไปเลยนะสิ่งที่เราเล่นไปเมื่อสักครู่นะทั้ง overdub นะครับ นี่นี่คือแบบการ overdub นะครับว่าอัดอัดไปอีก track หนึ่ง ไป เห็นไหมฮะ ก็จะมีมือกีตาร์มาโซโล่ด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ ทั้งทั้งที่ก็เราเล่นอยู่คนเดียวนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้ปรับ โล โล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  นะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ก็ถ้ามันเป็นสีเขียวก็คือเราเราจะกดฟังในสิ่งที่เรา เล่นไปนะครับ อ่ะถ้าอยากจะ overdub อีกทำเป็นเบสอีก ทำไม่ได้นะครับ track หนึ่งกับ track สองที่เราเราอัดไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมามามาใส่ track ใหม่นะครับอาจจะเป็น track track นี้หรือว่า track นี้ track นี้นะครับ หรือว่า ก็เหลืออยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สาม track นะครับหนึ่งสองสามที่เราอยากจะอัดไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมสาธิตแค่ว่า แค่หนึ่งกับสองนะครับ จริงๆมันไปอัดทับไม่ได้นะ ถ้าอัดทับไปทำเหมือนเดิมก็คือเหมือนอัดใหม่นะครับผมเหมือนไปอัดใหม่นะ ลองเข้าใจนะครับ เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายแค่นี้นะครับว่า มันอัดไปทีละลายนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราอยาก mix down นะครับ mix down ก็คือว่าเราทำเป็นเพลงออกมาแล้วเหมือนที่ผมทำออกมาเมื่อกี้นะฮะอ่ะผมลองกดเป็นสีเขียวหมดนะ เราจะทำยังไงให้มันออกมาเป็นเพลงที่เราทำเมื่อสักครู่นะ เราก็แค่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกต สังเกตตรงนี้นะครับ อ่ะ แต่ว่าถ้าผมถ้าผมกดเป็นปุ่มปุ่มตัวนี้เป็นสีเขียว มันจะ ทำให้ไมค์ไมค์ผมที่จะพูดเนี่ยไม่ออกนะฮะ มันจะกลายเป็นแบบว่าโหมดโหมดโหมดเล่นไปแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเราเลื่อนหานะครับ เลื่อนมา แอล อาร์ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับคำว่า แอล อาร์ นะครับ เราก็กด นะ เห็นไหมฮะ พอเรากดปุ๊บเสียงมันจะเงียบหมดเลย เห็นไหมฮะ ไอไฟตัวนี้ก็จะหายไปหมด ทีนี้เราก็มาเปิดนะครับ เปิด เปิดเป็นสีเขียวนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ แค่นี้นะครับ ที่เหลือเราก็กดนะครับ กดตัวนี้ กดตัวนี้นะฮะ เหมือนเหมือนกับที่เราจะอัดนะครับ กดตัวนี้เลยนะฮะ อ่า กดปั๊บ เราก็อัดไปเลยฮะ สิ่งที่เราอัดมาเมื่อกี้
ไป
ไป เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดผิดนะฮะ อ่ากดกดให้มันขึ้นเป็นเป็นไฟสีแดงนะครับ ไฟสีแดง ให้มันเป็นไฟสีแดง แล้วก็เราก็กดตัวนี้นะครับ กด play ไป มันก็จะอัดในสิ่งที่ที่เราเล่นไปนะฮะ ที่เราเล่นเล่นไปทั้งหมดนะครับ อ่าเสร็จแล้ว
เหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้ปั๊บ
อ่า กดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาฟังนะครับ
ไป
นะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเสียงกีตาร์มา มาหามาเล่นกับเรา อ่า ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์นะครับ
เหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้ปั๊บ
นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเสียงที่ผม <laughs> พูดเข้าไป เข้าไปในไมค์นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็กด sound card ตรงนี้เอาไปใส่คอมนะครับ เอาเข้าไปใส่ในคอม มันจะเป็น sound sound card ที่แยกเป็น เอ่อ เป็นไฟล์ เป็นไฟล์เดี่ยวๆนะ มันจะเป็นไฟล์ที่ ขนาดมันจะเยอะกว่า กว่าไฟล์ที่เราอัดเป็น track นะฮะ ก็ลองเข้าไป เปิดดูนะครับ มันจะแยก track ให้เราด้วยนะครับ ก็ แต่ว่าถ้าทำเราทำแบบชิวๆหรือว่าทำแบบอยากฟังเป็นไกด์เราก็ทำแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ overdub นะฮะ แล้วก็ mixdown นะครับ ก็ จริงๆก็มีรายละเอียด แยกย่อยลงไปอีกนะว่า เราจะหยุดตรงไหน Mark Maker ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ้ามีท่านใดสนใจยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ก็เลยวันนี้ว่างๆก็เลย ลองมาทำดูนะครับว่า เอ่อ ทางคอมเมนต์เขาคอมเมนต์มานะว่ามันทำยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมยังไง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆท่านใดยังไงสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ ไว้ได้นะครับ จะได้มา ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็มีคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมรับฟังนะครับ
ไป อันนี้